วันนี้เราจะพาไปดูทุ่งนาชมทุ่งนะคะ เบิ่งทางพี่น้อง สิไปหาแหย่ไข่มดแดงมื้อนี้ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เดี๋ยวต้นไม้นะคะ แซงไปเลย แซงไปเลยค่ะทุกคน
แล้วไปไหนต่อ
ไปเลยตรงไป โน่นแหละทุ่งนา เป้าหมายเราก็คือต้นไม้ใหญ่นะคะทุกคน ไปแหย่ไข่มดแดง แต่แม่นี่ก็ยังอยู่เด้อค่ะ ทางลูกรังอยู่ ฝนบ่ตกค่ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นแห้งแล้ง ถ้าฝนตกกัน อันนี้ก็ซื้อขายกันแล้วเนี่ย ที่เขาไปถามขายให้เรานะมิก เนี่ยเขามาฝังตอแล้วเนี่ย เขาขายกันแล้ว มันอยู่ไกลแม่ก็เลยไม่เอา มันไม่ได้ติดกันไง นี่ไง หัวเสาที่ฝังกันน่ะ นี่แหละเพิ่นว่าทางไปสวรรค์น่ะ <laughs> โอ้ งามแต่ว่า หาเบิ่งยากเด้อนี่ หาดูยากมากนะคะเนี่ย เราจะมากันแบบชมทุ่ง ใบไม้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ พูน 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 เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เอ้า ใบอีหยังคืองามแต่ว่า เออ เบิ่งดูน่ะ เอ้า มันเป็นสีแดงไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพามาดู เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวจะเดินมาดู ตอนนี้ก็คือโดยสารรถเข้าไปก่อนนะคะทุกคน ก็จะมา โอ้ มาจอดใต้ถุน ใต้ถุนตรงนี้แหละ จอดตรงนี้เลยครับ โอ้ย หาเบิ่งยากเด้นี่ บรรยากาศนี่พี่น้องเอ้ย เออ พามาเบิ่งจ้าไอ้นี่ อันต้นใดเนี่ยบาดที่นี่ นี่ไงที่เขาขายนะเนี่ย มาเนี่ย แล้วก็เลยไปอย่างนั้นน่ะ ติดถนน วันนี้คนเมาจะมาทำเมีย <laughs> เดี๋ยวปิกนิกก็บอก เอาปิกนิกก็บอกพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว ใช่ละบาดนี้คนน่ะ สวัสดีค่ะอ้าย มื้อนี้มาเบิ่งต้นไม้ก็เลยมาพ้อนักร้องอยู่กลางทุ่งค่ะพี่น้อง ก็เลยสิให้ลาวลองร้องลองเบิ่ง สิเอาไปเข้าสาวน้อย สิส่งให้บอสโจเบิ่งว่าบอสโจสิรับบ่ เจ้าร้องเพลงหยังเป็นแน่
ผมไปแนวเสียงไผ่พงศธรครับ
โอ้ ไผ่พงศธร
ครับ
เพลงที่ร้อง เอาลองเบิ่งกันนะ
โอ้ ทางไหนเนาะ เพลงใหม่เพลงเก่า
เอาเพลงแล้วแต่ถนัด
ครับ
ให้ลาวฟังเสียงลองเบิ่ง
เอาเพลงเก่านะครับเนาะ
จ้า ได้ค่ะ
มาพบกันในวันทุกข์ยาก มีของมาฝากก็แค่หัวใจ ทุกก้าวยังต้องฝ่าฟัน ก็ฝันค่อยเป็นค่อยไป เอาสักแนวครับ
คือหน่อยแต่สมมุติว่าในฮู้อยู่ว่าเพลงหยังเด้นี่ เสียงดังๆ ร้องเต็มปากแหม
บ่ครับ
เต็มปอดแหม
เอาเป็นชุด เอาเป็นเทปไหมได้ป่ะครับ
ได้ ได้ ได้ค่ะ เอาที่ถนัด
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอ เด้อคนบ้านเฮา
คนเมามาสัมภาษณ์ให้จักบาทแหน่ เอามาตากแดดนี่ละ มันจังได้บรรยากาศ แสงมันจังดี โอ้ย มาขุดต้นไม้พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาพ้อนักร้องเก่า ก็เลยว่าสิเอาเข้าไปฝากบอสโจเนี่ย ก็เลยลองให้เทสเสียงลองเบิ่ง คือเอิ้นอีหยังก็ ออดิชั่นติ เออ
เอาเป็นเพลงใหม่ๆ ก็ได้ครับ
เออ แต่ก่อนนี่เคยอยู่ไสก่อนนะ วงดนตรี
ผมอยู่ครัวแม่จำปีครับ อยู่ถนนเทพารักษ์ สมุทรปราการครับ
อ๋อ
ก็เป็นทั้งก๊อปปี้ ทั้งไอ้เงาเสียงยอดรัก แล้วก็พวกไอ้สันติ ยังไปเบิดแล้วครับ
เอาลองสันติจักบาทเบิ่งกันนะ
สันติ
จ้า
เกิดเป็นคนจนต้องทนเหงาใจอย่างนี้ รักเพียงข้ามปีก็มีอันล่มสลาย
เสียงเลาเข้าท่าบ่
เข้าที่มันนะครับ
ว่าเข้าท่าแล้วก็เป็นเลือด
เนี่ย ว่าจั่งซั้น
ดีอยู่ ดีอยู่
ต้องมา
แม่นบ่
ขัดสนิมบ่คักแล้วครับ
เออ
ออกมาขนาดนั้นเนาะ
โอ้ สิมาขุดต้นไม้พี่น้อง เลยมาพ้อนักร้องจั่งว่า
ตั้งแต่นายหลวง ร.9 เสียก็ทุกอย่างก็ม้าง ผมก็ลงมาบ้าน
อ๋อ จ้ะ เลาเป็นนักร้องเก่า นี่เลามาเบิ่งต้นไม้ สิย้ายต้นไม้ซะนี่ ก็เลยมาพ้อกัน ก็เลยถามข่าวถามคราวกัน ฝากติดตามแหน่เด้อ
อันนี้พี่แมนมาครับเนี่ย
แมนมณีวรรณค่ะ
โอ้ สวัสดีครับพี่
คนเมาก็มีหัวใจ
โอ้ย เจ้าก็ไปบอกลาว
เอ้า
ผมว่าผมเห็นลาวอยู่
ต้นมงต้นไม้
สมุทรปราการหลายเที่ยอยู่ครับ
โอ้ย
เอา
อันอ้างแต่ช่องดังนี่ ช่องดังนะ
เอาก็ช่องดังเนาะ คนติดตามหลาย
ตอนนี้ได้หลายเลยได้ต่อเดือนนี่
ได้เท่าใด
400 บาท
<laughs>
แต่ลงทุนซื้อ ซื้อกล้อง ซื้อนั่นซื้อนี่ เบิดไป 40,000 บาท แต่เดือนนี้เขา 400 บาท
ได้เด้
อดหลับอดนอนมาเมื่อคืนครับ แบบมาเมื่อยเช้าผมก็เลยเสียงบ่มี
มื้อคืนไปไสมาจ้ะ
เสียงเบิด ผมไปฟิวกูดครับ ไปเล่นนำบ้านไอ้ร้านเฮียปุ้ย
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ ก็ยังร้องอยู่
ผมต้องหาหม่องเทสเสียง เพราะว่ามันที่ห่างหายหม่องนี้ไปโดนบ่ได้
เออ แม่น
ต้องกลับคืนมาให้ได้
จ้ะ เอา เดี๋ยวสิส่งให้บอสโจเบิ่งเด้อ โอเค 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 นี่ติขึ้น <laughs> ได้ที่สี่พุ้นเด้ บ่แลกกับมันเด้อ โทรมาหยังอีก อันนี้ก็คักคักเด้นี่ เขาถามหามันตัวพี่ เขาถามหามันตัว เอาอีนั่นแหม อีเอาไปอัน
หนีบ่ บ่ มึงว่ากูสิเลี้ยงไผ